ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะคะมีภาพของ asset allocation นะคะหลังจากที่ได้รับปัจจัยในเชิงจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยนะคะที่เดลต้าเนี่ยขยับปรับตัวขึ้นมา
ครับ อืม
ก็ส่งผลทำให้มีความคาดหวังและค่ะและคาดหมายว่าตลาดหุ้นไทยในปีนี้น่าจะสดใสนะคะ
ครับ
โดยล่าสุดเนี่ยนะคะหุ้นก็มีการกระจายไปทั้งในกลุ่มธนาคารนะคะกลุ่มโรงพยาบาลด้วยนะคะ ดังนั้นภาพของการซื้อขายเราควรจะวางแผนกลยุทธ์การลงทุนให้เหมาะสมอย่างไรค่ะ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคาผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้หุ้นไทยก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เดลต้าจะขึ้นจะลงปล่อยเข้าไปครับ ตัวอื่นๆ กลุ่มอื่นๆ แนวโน้มน่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็น sector ที่เป็นเอ่อ domestic play นะครับ อย่างเช่นพวกกลุ่มค้าปลีกกลุ่มธนาคารพวกนี้คิดว่ายังคงปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าธีมในปีนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศ แล้วก็เรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ่อตั้งแต่ที่มีข่าวจีนจะเปิดประเทศในวันที่ แปด มกราคมประกาศออกมาในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนปีใหม่เนี่ยเราก็เห็นว่า flow เนี่ยไหลเข้าชัดเจน แล้วก็หุ้นที่ perform ได้ดีมากเนี่ยก็จะเป็นหุ้นในหุ้นในประเทศเป็นหลักนะครับ ในขณะที่กลุ่มพลังงานเนี่ยก็ยังโดนกดดันจากความเสี่ยงเรื่องของ recession นะครับในปีนี้อยู่ แล้วก็ราคาน้ำมันปรับลงมาเลยทำให้กลุ่มพลังงานปรับลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับในช่วงปีที่แล้ว คือเรามองว่าเป็นช่วงที่ในประเทศจะยังดูดีกว่าต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ย sector ที่เราชอบก็ยังคงเป็น domestic play เหมือนเดิมครับ
ค่ะถ้าหากว่าเราดูเนี่ยนะคะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะคะความเคลื่อนไหวของ
ครับ
Domestic Play เนี่ยจังหวะของการขึ้นกรอบมันยังกว้างอยู่หรือเปล่าคะหรือว่าจริงๆแล้วกรอบก็ไม่ได้กว้างมากนักในช่วงเวลานี้ค่ะ
ผมคิดว่าด้วยความที่ดัชนีขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับ จากระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆนะครับ ขึ้นมาที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้เนี่ยระยะสั้นอาจจะมีการพักบ้างนะครับ แต่เชื่อว่าในระยะกลางยาวเนี่ยยังสามารถที่จะขยับตัวขึ้นต่อได้ แล้วก็ถ้าเราไปลอง track ดูเนี่ยผมเอากลุ่มธนาคารแล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่น่าจะเห็นได้ค่อนข้างชัดที่สุดเนี่ยเราต้องเปรียบเทียบราคาเทียบกับช่วงปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิดนะครับ ว่าเขายังมีแกลบหรือว่ามีความห่างเนี่ยที่ระดับประมาณไหน ถ้าดูกลุ่มแบงก์ปัจจุบันถ้าดูตัว index ของแบงก์นะครับ เทียบกับก่อนโควิดเนี่ยผมว่ายังมี upside อยู่อีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ ผมว่าสามารถขยับขึ้นต่อได้ หรือกลุ่ม commerce เองเนี่ย ถ้ามองในช่วงก่อนโควิดเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ยังคงมีความห่างอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะ อีกสักประมาณแถวๆสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่ายังสามารถขยับขึ้นต่อได้ เพียงแต่ว่าการขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่ารุนแรงเท่ากับในช่วงวีคสองวีคที่ผ่านมานะครับ น่าจะเป็นการทยอยไต่ระดับขึ้นมากกว่านะครับ
อืม ปีที่แล้วนี่เราพูดถึงปัจจัยต่างประเทศกันค่อนข้างเยอะ แต่พอมาปลายปีต้นปีนี้เรามองเรื่องของ domestic กันเป็นหลัก ปัจจัยต่างประเทศยังมีผลกระทบกับตลาดหุ้นไทยอยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อจะเป็นลักษณะของการกระทบในส่วนของกลุ่มพลังงานก็คือตามราคา commodity นะครับที่จะน่าจะมีการอ่อนตัวลงนะในแง่ของ demand ที่อาจจะมีผลกระทบแล้วก็อีก sector นึงที่จะกระทบเนี่ยน่าจะเป็นการกระทบในส่วนของภาคการส่งออกนะครับอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นหลักๆนะครับแต่คิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน่าจะสามารถ offset ได้จากในประเทศแล้วก็การท่องเที่ยวที่แข็งแรงเพราะว่าถ้าดูจากประมาณการ จี ดี พี เนี่ยเราก็จะเห็นว่าปีที่แล้วเราโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับในแง่ของคาดการณ์ปีนี้เนี่ยน่าจะเร่งขึ้นมาเป็นระดับประมาณสัก
ครับ
สามจุดเจ็ด ตัวเลขของแบงก์ชาตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยถามว่ากระทบไหมกระทบแต่ว่าน่าจะมีปัจจัยในประเทศที่ offset ได้นะครับ
ค่ะ มาดูด้านนโยบายการเงินกันบ้างดีกว่านะคะ อัตราเงินเฟ้อที่เปิดเผยมาเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ธันวาคมเนี่ยอยู่ระดับสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ยนะคะ เรามองภาพของเงินเฟ้อในปีนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ แล้วมันมีผลต่อการกำหนดนโยบายการเงินยังไงบ้างอะค่ะ
ครับผมก็ปีที่แล้วต้องบอกว่าเป็นปีที่เงินเฟ้อเราชูดขึ้นมาแรงนะประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลักๆเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นราคาน้ำมันที่มันยกฐานขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของ supply chain เรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นนะทำให้มีแรงกดดันตรงนี้รวมถึงราคาเนื้อสัตว์ที่ปรับขึ้นแต่ว่าคิดว่าปีนี้เนี่ยแรงกดดันเนี่ยลดลงแน่นอนหนึ่งคือราคาพลังงานเริ่มชะลอนะครับเอ่อเช่นเดียวกับราคาเนื้อสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยที่ผ่อนคลายขึ้นละหนึ่งกับอีกอันนึงคือเบสนะครับฐานเนี่ยด้วยความที่ฐานปีที่แล้วยกฐานขึ้นมาค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยพอมันเป็นเบสที่เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขในแง่ของ year on year growth ของเงินเฟ้อเนี่ยมันจะลงมาโดยปริยายนะครับแบงก์ชาติกนง.เองก็คาดเงินเฟ้อเนี่ยปีนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของคอนะครับ headline ก็อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายนะครับกรอบเป้าหมายของแบงก์ชาติคือ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าอยู่ในกรอบแต่ยังเป็นลักษณะของค่อนไปทางกรอบบนเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนะครับผมคิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีการขยับขึ้นอีกประมาณสามครั้ง
อือฮึ
นะครับขึ้นจาก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันเนี่ยไปอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิดว่าการปรับขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงครึ่งแรกเพราะว่าจะเป็นช่วงที่เงินเฟ้อเนี่ยยังมีแรงกดดันมากที่สุดแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยแรงกดดันเงินเฟ้อน่าจะผ่อนคลายเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าดอกเบี้ยน่าจะพีคก่อนที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปปลายปีนะครับมาดูอีกทีนึงว่าเงินเฟ้อผ่อนแค่ไหนถ้าผ่อนเนี่ยเราอาจจะได้เห็นแบงก์ชาติเนี่ยทบทวนในแง่ของดอกเบี้ยในระยะถัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมครับช่วงนี้ Financial Cyrus แนะนำหุ้นตัวไหนเป็น Top Pick บ้างครับ
ครับผมสำหรับ ช่วงนี้แน่นอนว่าก็คงจะเป็น domestic นะครับแล้วก็ที่เราแนะนำกันมาตลอดเนี่ยจะเป็นค้าปลีกแบงก์ซึ่งขึ้นมาเยอะนะแต่ว่าเราเห็นว่าในช่วงวันสองวันนี้เริ่มมีการ ซื้อในกลุ่มที่เป็น defensive เข้ามาเหมือนกันอย่างเช่นโรงไฟฟ้าแล้วก็โรงพยาบาลนะครับซึ่ง top pick สำหรับวันนี้ที่เราเลือกมาเนี่ยเราเลือกตัว บี ดี เอ็ม เอส มานะเป็นโรงพยาบาลที่เราคิดว่าปัจจัยเสี่ยงภายนอกเนี่ยไม่ได้กระทบอะไรแล้วก็
ครับ
ในประเทศเองได้ได้อานิสงส์จากผู้ป่วยไทยที่เรียกว่า demand ฟื้นกลับขึ้นมาตอนนี้เนี่ยเกินกว่าก่อนโควิดไปแล้วแล้วก็ต่างชาติเนี่ยปีนี้เนี่ยเราคิดว่าก็จะกลับมาเกินก่อนโควิดเหมือนกันนะครับวันนี้เลยเลือก
อืม
บี ดี เอ็ม เอส มาแนะนำแล้วก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สามสิบสาม บาทนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
โอเคได้
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ